You're sick, well are you? I'm whatever that you say I am. I'm whatever that you say I am.
ยอดนี้
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวนี้เรามาทำที่ดักกุ้งนะ สวัสดีพี่พี่ภู
คู่มือสิบครับ
ไป เดี๋ยวไปตัดไม้ไผ่กันดีกว่า เอาไปก่อนเลย
ก็จัดการเดินไปก่อน
แล้วไปนะ เดินไปเลย
ผมไปไม่ได้ดู
เราไม่ได้ดักตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดักเขื่อนกัน ไปครับ
เกินหมู่สิบ
โอ้ ขึ้นเขาแล้วทีนี้
โอ้ยนี่ดา
นี่ เรามาถึงกอไผ่แล้ว อุ้ย อันนี้ไม่ดีไม่ดี เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยดีกว่า
ไม่เอาอันใหญ่พี่บัน
เรา
เกียดนะ
ตอนนี้ไปแล้วตัดไปแล้วได้เลย ไม่ต้องเราอยู่
ไอคิวยี่สิบ ยี่สิบไอคิวสองร้อย
ดีกว่าเรา
นี่ครับเอาแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ขี้คานตัดอันใหญ่ ขี้คานเหรอพี่วัน ขี้คานเหรอ
เขียนนะ
หนึ่งสองสี่อันครับ อ่า
พอแล้วมั้ง
พอเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็ไปตัดหลายนี่ นี่พี่ปานตัดได้ท่านเหลือใหญ่เดียว อ่า
ได้แล้วครับ ไปเดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไป
นี่ นี่ประมาณนี้ครับ ทำยังไงต่อครับ
นี่ครับ ทุกคนที่ว่าเราได้ไม้ไผ่มาแล้วเราก็เอามา ตัดให้เป็นท่อนยาวสักสองสองข้อ แล้วก็ ตัดปลายให้แหลมเพื่อที่เราจะได้ปักดินได้ มาทำเลยดีกว่า
นี่อ่ะตัดเป็นข้อไหมนี่ ข้อแบบนี้ข้อแบบนี้ใช่ไหมป่ะ ข้อแบบนี้ เป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อเลย เนี่ยเป็นข้อ ข้อไม่พออ่ะ
งาน
สองนะ อุปกรณ์นี้มีไม่พอ
ใช้แบบประมาณเยอะ
แค่นี้ เอาเกียร์นะ
หนึ่งหนึ่งสอง ครบแล้วทุกคน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามา เอาขวดมาผ่า เย่ เย่ไปหน่อย พยายามผ่าตรงนะครับ
ว่าได้ตั้งเราก็เย่เหมือน ยี่เป็นไงนี่
เสร็จแล้วครับ อันแรกก็จะได้ประมาณนี้ นี่ครับ เสร็จแล้วทุกคน ที่ดักกุ้งดักปลาของเรา
ตาย ตาย
สิบอันเดี๋ยว เราไปดักกันเลยดีกว่าครับ
เนี่ยเจาะท้ายประมาณนี้ เนี่ย
โอ้ทางลื่นมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราเดินลงไปดูข้างล่างนะ โอ้โห ลื่นลื่นลื่น พื้นลื่นมากเลย โอ้โหรกมาก โอ้โหทุกคน มุดมาเข้าในป่าเลย โอ้ติดติด โอ้โห รกมากน่ากลัว มีมี เยอะ นี่ดักได้อยู่ทุกคน เดี๋ยวเรามาดักข้างล่างนี่กันมา ดักกันแหละครับ หนึ่งอัน อันที่สอง ไปครับกลับไปดักข้างบนดีกว่า
กุ้งตัวใหญ่ด้วย
เกลื่อน
แต่ไม่ใช่บอกใครนะ
ไม่คุ้มละกู
ต่อให้บอกคนอื่นนะเขามาเล่นงานหมดแหละ บอกเจ้าโอ๋เจ้าโอ๋ได้ไปยี่สิบห้าตัว
ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่ ตัวเท่าแขน
นี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาดักตามแถวนี้อีก
ฉันไม่ได้ฟิลเมกา
ไหนเอาของไหม
ไม่บอกเนี่ยร้อยคนมาดักแล้ว เนี่ย
ของเก่าเออ
ของเขาร้อยคนมาดักแล้วพี่จัดนี่วะ
วันก่อนพี่ไม่ได้ปลาไหลอย่างเงี้ย
อืม ปลาไหลอ่ะ กี่ตัว
สอง
เอียนก็เรียกเอียนฝั่งภาคอีสานเขาเรียกเอียน แต่ผมไม่ใช่คนอีสานผมเป็นเขมรแฮ่ <laughs>
มุกห้าบาทสิบบาทก็เอามาเล่นอีก
มุกห้าบาท
นี่ทุกคน เหยื่อ
เหยื่อนี่ครับ
มะพร้าวเผา
มะพร้าวเผา มะพร้าวแก่ๆ แต่ที่เขาบอกไปทำขนมใหม่อันนี้มะพร้าวนี่
มันแหละ อันที่สามครับ
อันนี้อันที่สามครับ
ปักดินเลย อันต่อไปครับ
อืมรองเท้าศูนย์
โอ้ยตากล้องได้เลือดแล้วครับ
รองเท้าศูนย์ไหนนี่
รองเท้าหายอีก <laughs> ดกจริงตากล้องเรา
เดี๋ยวค่อยมาเอาวะ
น้ำคุณอ๋อดักต่อ
นี่อันที่สี่
ไม่มีที่ปักครับทุกคน น่าจะไม่ลอย ถอดแขนเสื้อหน่อย
เปียกมาแล้ว รองเท้าก็ศูนย์ รองเท้าก็หาย
อันต่อไป เอาตรงนี้แหละไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวจำไม่ได้
มีข้างล่างนู้นสองสอง แล้วก็มีตรงไหนอีกตรงนี้หนึ่งสอง สาม
โอ้เหยื่อหล่น ใส่ไปเลยครับ แล้วเราก็ ปักดินไปเลยครับ อันที่กี่แล้ว
หนึ่งสองอันนี้สามห้าอันเลย เดี๋ยวผมไม่มีรองเท้าดิ ลูกพี่
กับดักนี่ทำง่าย เอาขยะขวดที่เหลือมาทำ
ขวดโค้กอะ ตามร้านค้าอะ ร้านไหน
ขวดน้ำอัดลมที่เรากินเหลือนะ เหยื่อก็หาง่ายๆมะพร้าว
มะพร้าวแก่อะ
จำไม่ได้นะ ไว้ตรงไหนมั้งอะ
จำได้ มีไฟฉาย เดี๋ยวเรามาเลย วันนี้หรือพรุ่งนี้ไม่รู้
ถ้าฝนไม่ตกเข้ามาวันนี้
ถ้าฝนไม่ตกก็มาวันนี้ ใคร
ปักยากมากเลย จะหมดแล้วทุกคน นุมาทางบนนี่ได้แต่ก็
มาทางนี้
งานสุดท้ายครับ เสร็จแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันนะครับ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเก็บกันวันนี้ ถือ นี่ครับที่เราดักไว้ เดี๋ยวมาดูผลงานเนี่ย
ไม่รู้ตายเหรอ
โอ้ยังไม่ตายอ๋อ
ยังไม่ตายเหรอ
บางตัวก็ตาย นี่ครับทุกคนกุ้ง
ลืมเก็บ ฝนมันตกเมื่อคืน
เดี๋ยวไปดูอันต่อไปครับ อยู่ไหนเอ่ย
โอ้นี่ขึ้นสีนี่เลยนะสีส้มเลยนะ
นี่ครับ
อู้ตัวใหญ่ร้อย
โอ้อันนี้ก็ได้ครับ
พลังหน่อย
เหลืออีกกี่อัน
เหลือตรงนี้ตรงนี้หมดเลย เหลือ
เดี๋ยวผู้แกะใส่ไหม เดี๋ยวไปดูอันต่อไปครับ อยู่ไหนบ้างวะ
น่าตามมาอันนี้
นี่ครับอีกหนึ่งอัน โอ้อันนี้ก็เต็มเลยครับ
เต็มเลย อู้ เอามาปลานี่ออกกันดี
ลืมที่ นี่ครับอีกหนึ่งอันครับ โอ้อันนี้ก็มีนะ นี่อีกหนึ่งอันครับ อันนี้ก็เยอะ อันต่อไปครับ อันนี้ไม่มีอ่ะ นี่อีกหนึ่งอัน โอ้โหอันนี้ก็เยอะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ ข้างบน เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างล่างดีกว่าครับ ตอนนี้เราอยู่ใต้สะพานนะครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปดูสองอันข้างล่างครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราต้องบุกป่าเข้ามาอีกแล้ว พื้นก็ลื่นมากนะทุกคน รกมาก ครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ดักเลย นี่ครับ อันแรกของเรา โอ้ ปูเต็มเลยครับ ทั้งปูทั้งกุ้ง โอ้ ข้างล่างนี้เข้าดีกว่าข้างบนอีกครับ เดี๋ยวไปดูอันที่สองกันครับ นี่ครับ อันที่สอง เอาหินทับไว้ อันนี้ได้ ปูอีกแล้ว หนึ่งตัว สองตัว แล้วก็ กุ้งสองสามตัว ไปครับ กลับไปรวบรวม ที่เราดักมาได้กันข้างบนครับ เป็นไงครับพี่ภู หลายตัวฮะ
ฝั่งข้างล่างมีอันนี้มีปูเหรอวะ
มีปูด้วย
มีปูอันนี้
นี่ครับผลงาน อันนี้กุ้งครับ อันนี้ได้ปูครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แค่ขวดนะ
อืม
เอ้า สำหรับวันนี้ก็ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืม ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยครับ เดี๋ยวข้างหน้าเราจะพาไปไหน ไปทำอะไร คอยติดตามครับ
I'm whatever that you say I am. I'm whatever that you say I am.